สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพ้อกับพ่อใหญ่คำผานอีกคือเก่าเหมือนเดิม ช่วงเช้าๆของวันที่ 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 มื้อนี้ถือว่ามาสรุปข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งให้พี่ให้น้องได้ฟังแล้วมีเรื่องที่ว่า FC แฟนคลับต้องระวัง เพราะว่าตอนนี้เกิดขึ้นแล้วกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ข่าวมื้อนี้สิมาบอกกับพี่กับน้องมี 3 หัวข้อหลักๆด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ จากที่หลายๆคนก็คงสิเคยเห็น บ่ว่าสิเป็นเพิ่นโพสต์หัวข้อคลิปข่าว บ่ว่าสิเป็นใน YouTube ในเพจก็ดี ยูทูบเบอร์ถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งได้จริงไหม มาฟังจากปากแม่หน่อย ว่าซั่นว่าบอสโจได้สัมภาษณ์แม่หน่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกี่ยวกับกรณีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบอสโจยมนินทร์ นามวงศา ผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เคยเว้าไว้ว่าสำหรับยูทูบเบอร์ เวลาถ่ายทำน้องจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าหยัง เพราะว่าต้องยอมรับว่ายูทูบเบอร์ก็มีส่วนเฮ็ดให้กระแสของน้อง ชื่อเสียงของน้องโด่งดังขึ้นไปอีก เพราะว่าแฮ่งมีคนนำเสนอข่าวหลายเท่าใด ชื่อเสียงน้องก็สิมีคนฮู้จักหลายขึ้นกว่าเก่า FC แฟนคลับก็สิเพิ่มขึ้นกว่าเก่า ซึ่งในที่นี้บ่ได้เฉพาะยูทูบเบอร์สายนอก สายนอกคือไผ สายนอกคืออย่างพ่อใหญ่ผาน หลายๆช่องจังซี่แหมพี่น้อง แล้วก็ยูทูบเบอร์ภายในวง ยูทูบเบอร์ภายในวงสิฮู้จักได้จังใด นั่นก็คือ ที่ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official นี่คือยูทูบเบอร์ภายในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งเบิดพี่น้อง ถ้ามีลำเพลิน Official บ่ว่าสิเป็นการชัยลำเพลิน Official ไผอีก หลายๆคน วัดศิวดลลำเพลิน Official จังซี่พี่น้อง ถ้ามีลำเพลิน Official นี่คือยูทูบเบอร์ภายในวง แม่หน่อยได้ออกมาให้สัมภาษณ์
เชิญแม่หน่อยพูดเลยนะครับ
ค่ะ ถ่ายได้ค่ะ แต่ว่าขอแค่พื้นที่ส่วนตัวของน้อง
นี่
ค่ะ คือตอนที่น้องนอน ตอนที่น้องทำอิหยังส่วนตัวตัวเอง
ขอให้เป็นส่วนตัวนิดนึง
อยู่ในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในเต็นท์
ก็คือ
กระโจมอก แม่หน่อยขอไม่ถ่ายได้ไหม
กับบอสโจว่าสำหรับยูทูบเบอร์ที่สิมาถ่ายน้องอุ๋งอิ๋ง ถ่ายได้ ถ่ายได้ แต่ว่าแม่หน่อยขอสองข้อหลักๆ นั่นก็คือ หนึ่ง เวลาน้องนอน หรือว่าพักผ่อนจังซี่เนาะพี่น้อง แม่หน่อยบอกว่าบ่อยากให้ยูทูบเบอร์ถ่ายแล้วก็นำไปเผยแพร่ เพราะว่าภาพที่ออกมานี่จังใดมันก็บ่สวยงามพี่น้อง เวลาคนนอนเนาะ แฮ่งพ่อใหญ่ผานจังซี่ ยามนอนจักสิโกนจักสิน้ำลายไหล จักสีอ้าปากจักสีจังใดแล้วลูกเต้านี่ก็ว่ากันว่าทำงานหนักตั้งแต่เข้ากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาบ่เคยลาหยุดจักเทียเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอุ๋งอิ๋งนั่นละแล้วก็ถือว่าเป็นเวลาส่วนโตของศิลปิน อันนี้แม่หน่อยขอไว้ แล้วข้อที่สองก็คือ เวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งสิอยู่ภายในเต็นท์ ก็ดีหรือว่าหน้าเต็นท์ก็ดี ซึ่งเต็นท์บางครั้งก็ มีการเปิดผ้าขึ้นด้วยอากาศอบเอาจังสีเพิ่นก็สิเปิดผ้าขึ้นผู้ใดถ่ายก็สิถ่ายได้จังซี่แต่ว่าแม่หน่อยบอกว่าเวลาแต่งหน้าแต่งตัวของน้องจังซี่เวลาน้องกระโจมอกภาพออกมามันดูบ่ดีบางครั้งศิลปินเพิ่นก็บ่ได้ระวังโตคักปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ตรงจุดนี้แม่หน่อยก็ขอไว้นั่นล่ะแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือ นี่พี่น้องเคยเว้าไว้แล้วพยาผานเว้าไว้ยกๆบ่ทันได้หลายมือเกี่ยวกับกรณีที่มี FC แฟนคลับ รวบรวมเงินกัน เปิดบัญชีขึ้นมารวบรวมเงินกัน ซื้อของให้น้องบ่ซื้ออันนั้นอันนี้ให้น้องเฮ็ดพวงมาลัยให้น้องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันมี เฟซปลอม เฟซปลอมเพจปลอม ก็อาจสิบ่ปลอมหรอกแต่ว่าเป็นมิจฉาชีพมาเปิดโดยใส่ซื้อหลายๆอัน อีหยังมากมายเนาะพี่น้องอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเด้อบ่แม่นขันไปตรงกับซื้อเพจใดเฟซใดก็ขอโทษขออภัยอันสำหรับเจ้าของช่องสำหรับเจ้าของเพจแต่ว่าต้องเตือนกันไว้นะพี่น้องแล้วก็บางคนก็ใส่เฟซอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจังสี่เลยแล้วมีการเปิดบัญชีรวบรวมเงินกันถ้ามันเป็นเรื่องจริง ก็แล้วไปก็ถือว่าดีไปแต่ว่าล่าสุดนี้ได้มี FC แฟนคลับจากทางบุรีรัมย์พี่น้องเดินทางมาฮอดทางศรีสะเกษแล้วก็มีการไต่ถามแม่หน่อยอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะว่า มีการรวบรวม เงินซื้อนั่นซื้อนี่จริงบ่ น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าบ่ทราบด้วยจ้าน้องบ่เคยบอก FC แฟนคลับให้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้จักเทื่อนี่ล่ะพี่น้อง มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นอีหลีแล้วมิจฉาชีพ ประเภทนี้บ่ได้เฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงศิลปินผู้ใด เวลาล้มหายตายจากมีการรวบรวมเงินแต่ว่าเงินนี่บ่ไปฮอดนี่เลยออกมาฝากเตือน FC แฟนคลับไว้เสียดายเงินบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเสียดายเงิน ที่เฮาตั้งใจสิให้ศิลปินตั้งใจสิซื้อของให้ศิลปิน แต่ว่าเงินจำนวนนี้มันบ่ไปฮอดน้องฮอดนุ่งมันก็น่าผิดหวังนั่นล่ะก็เลยมาเตือนพี่เตือนน้อง สำหรับพญาผานเองก็บ่มีการรวบรวมเด้อพี่น้องเด้อบ่มีการรวบรวมบ่เคยเปิดบัญชีแม่สิว่า มี FC แฟนคลับบางท่านว่าพ่อใหญ่เฮาซื้อนั่นซื้อนี่ให้น้องบ่จังซั่นจังซี่ซอยพ่อใหญ่ผานเด้อพ่อใหญ่สิซื้อนั่นซื้อนี่ไปให้ลูกสาวอยากร่วมด้วยช่วยกันอันนี้พ่อใหญ่ผานบ่เคยเปิดบัญชี บ่เคยเปิดบัญชีบ่เคยเรี่ยไรจาก FC แฟนคลับเพราะว่าระวังแห้งย่านแห้งเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องเงินเรื่องทองมันบ่เข้าไผออกไผ ถึงแม้ว่าบางครั้งพ่อใหญ่ผานเอาไปให้แท้ๆล่ะแต่ว่าเดี๋ยว FC ก็สิว่า น่าสิได้หลายก็นี่ น่าสิใส่เงินเป็นประโยชน์ก็นี่อีหยังนี่ล่ะก็เลยบ่มีพ่อใหญ่ผานบ่เคยเปิดบัญชีรับจาก FC แฟนคลับ ถ้าอยากให้เอาไปให้น้องด้านหน้าเวทีถ้าอยากซื้อไปให้น้องด้านหน้าเวทีหรือว่า ถ้ามีกรณีแบบนี้ให้ออกมาจาก YouTube ช่องหลักๆเพจช่องหลักๆคือจังเสี่ยนนท์ ลำเพลิน Official เสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจจังสิอันนี้เชื่อถือได้บอสโจยมนินทร์นามวงศาหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังสี่เชื่อถือได้เพิ่นมีตัวตน จังสี่โอเคพี่น้องเอาแล้วสำหรับก็ที่จากลาจากพี่น้องไป มาอัปเดตบ้านของน้องตอนนี้บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้านหลังแรกที่สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้สร้างทำการลุ่มมุ้งสังกะสีโอ้ยมุ้งกระเบื้องมุ้งหลังคาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วสำหรับหลังคาตอนนี้ไปอยู่ในขั้นตอนก่ออิฐมวลเบาเพื่อสิทำการฉาบ แล้วก็ติดเชิงชายต่อไปนั่นล่ะพี่น้อง สร้างกับฟ้าวคือกันกับสร้าง เพราะว่าเฮ็ดบ้านให้คนดังมีตั้งแต่คนเพ่งเล็งมีแต่คนอยากเห็น ว่าไปฮอดไสแล้วต่อจังใดแล้วแต่ว่าทางศรีสะเกษสร้างบ้านก็ได้ออกมาอัปเดตให้พี่ให้น้องฟังอยู่บ่เศร้าจักเทียพี่น้อง อันเรื่องนี้บ่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าในสัญญานั้น1 ปีแล้วแม่หน่อยก็บอกว่าบ่ฟ้าวเพราะว่าเงินก็ต้องจ่ายกันเป็นก้อนเป็นงวดเด้เพิ่นแห่งหาเงินยากอยู่ลูกเต้าก็ได้ว่ากันว่ามื้อปิดฤดูกาลนี่ล่ะ FC แฟนคลับนัดแนะกันไว้แล้วว่าสิมอบเงินมาไล่น้ำใจให้น้องไปปิดบ้านเอามารอลุ้นกันเบิ่งว่าปิดบ้านได้ แท้บ่แท้กำลังใจ FC แฟนคลับพญผานว่าอย่าล้อเล่นกับกำลังใจแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC เฮากำลังบ่ธรรมดาอย่าสมาวัดกำลังกับ FC แฟนคลับเอ้าสำหรับมื้อนี้จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ